Pop it, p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 op, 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 pop.
Holy moly, moly, moly.
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับเติ้งนะครับผมฟอร์ดเติ้งยุทธทนนะครับ วันนี้ผมพามารีวิวรถ Stormtrak นะครับผม สี่ ประตูหล่อๆแบบนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวไปงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ Stormtrak นะครับ แต่งเต็มคันแบบนี้เดี๋ยวผมพามาดูว่าแต่งอะไรบ้างนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมแบบนี้เลยสีดำไม่เพิ่มเงินนะครับผมที่เด่นๆนะครับจะเป็นกระจังหน้านะครับ F O R D นะครับตัดสีแดงนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบนี้นะครับผมถัดมานะครับจะเป็นสกู๊ปนะครับทรงฟิตทำสีเดียวกับตัวรถสีดำนะครับผมพร้อมรูปม้าแบบนี้นะครับผมเท่ๆทำดูโป่งๆนะครับผม ถัดมาลูกค้าใส่ชุดแต่งของวิกเตอร์นะครับผมชุดแต่งวิกเตอร์เนี่ยจะเว้าเซ็นเซอร์ทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าและหลังนะแบบนี้เลยวิกเตอร์หล่อๆแบบนี้นะครับผมตัดด้วยสีแดงแบบนี้ให้เข้ากับกระจังหน้านะครับผม ถัดมาด้านล่างนะครับผม ก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับที่เชื่อมกับ ตัววิกเตอร์นะครับ ชุดแต่งของเขาจะมาเชื่อมแล้วก็จะเว้าเซ็นเซอร์ถอยจอดนะครับ Stormtrak จะมีระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าเป็นเกียร์ e-shifter นะครับผมมาพร้อมกับ สิบ speed ด้วยนะครับ รุ่นนี้พิเศษและหล่อๆเลยก็คือลูกค้าเปลี่ยนเป็นยาง oversize นะครับ เป็นแม็กนะครับลบเศษ สี่สิบสี่ นะครับนี่แบบนี้เลย มือผมมาเนี่ยคือล้นเลยนะครับผมแบบนี้นะครับ ได้เปลี่ยนเป็นลูกหมากกันโคลงพร้อมยก สอง นิ้วนะครับ แบบนี้นะครับ ปีกนกด้วย หล่อๆเลยนะครับผม เนี่ย ถัดมาเนี่ยตรงนี้มันจะมีวิกเตอร์นิดนึงนะครับ ก่อนจะไปที่อื่นนะครับ เป็นวิกเตอร์นะครับ สลักมาจากโรงงานเลยนะครับผม คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ Stormtrak นะครับ จะมีจุดเด่นก็คือราวหลังคากับอ่า เขาเรียกว่า roll bar หลังนะครับผม Stormtrak เนี่ยสามารถปรับราวหลังคาได้นะครับ ซ้ายขวา นะครับ แบบนี้นะครับ roll bar หลังเช่นกันนะครับ ปรับได้ห้าระดับนะครับ อันนี้คือระดับสุดท้ายนะครับ ระดับที่ห้า สี่นะครับสามสองหนึ่งแบบนี้เลย อันนี้ผมไปแบบรวดเร็วนะครับ อยากได้รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมส่งรูปให้แล้วก็วิดีโอเต็มให้นะครับ แบบนี้ปรับได้ห้าระดับเต็มนะครับผมล้อแม็กเนี่ยมันจะล้นนิดๆนะครับ ขนาดใส่ ซุ้มล้อขนาดหกนิ้วแล้วก็ยังล้นอยู่นะครับ แต่ว่ามันเป็น แนวอเมริกันที่เขาแต่งกันนะครับ วิ่งหล่อๆนะครับผม ด้านหลังนะครับจะมีเป็นครอบโลโก้นะครับ F O R D Ford นะครับเบ้าโลโก้ Ford นะครับ และกล้องหลังที่ให้จากโรงงาน ทำเป็นสีแดงนะครับ แดงดำตัดเดียวกับตัวรถเหมือนกระจังหน้าที่ทำแดงดำนะครับผม ประมาณนี้นะครับ Stormtrak นะครับ จะเป็นเกียร์ e-shifter เนาะสิบ speed นะครับผมมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วยพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ คือจัดเต็มหมดแล้ว Stormtrak นะครับ มีระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับผมเหมือน Raptor แล้วก็เอเวอเรสต์ตัว ไทเทเนียม สี่คูณสี่ เลยนะครับ ราคา ก็จะมี สอง รุ่นนะครับ ขับ สองอยู่ที่หนึ่งล้านสองหมื่นเอ้ยหนึ่งล้านขอโทษนะครับหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พันบาท ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ เป็นเกียร์ shifter เช่นกันนะครับ กับตัวรุ่นนี้นะครับท็อปสุดขับ สี่ นะครับ เป็นหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ถ้าเพิ่ม roller ไฟฟ้านะครับ จากโรงงานเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาทนะครับผมยังไงถ้าสนใจหรือดูอยู่ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Stormtrak หรือ Ranger ทุกรุ่น แล้ว Everest และ Raptor สามารถทักมาที่เพจผมได้นะครับ ผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับ และบริการมอบรถหล่อๆแบบนี้ให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ยังไงอยากให้เติ้งดูแลสนใจและทักมาได้เลยครับ ผมทิ้งลิงก์และเบอร์โทรไว้ให้เหมือนเดิมครับ ขอบพระคุณครับ
To me like. I love you.